เมนูเปลืองข้าวมาอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่ฝนจะชวนทำเมนูแกงเผ็ดไข่เป็ด เป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ว่าเจริญอาหารสุดๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ว่าแล้วก็ไปลงมือทำกันเลย วัตถุดิบต่างๆที่แม่ฝนใช้นะคะ ก็จะมีดังนี้ เดี๋ยวแม่ฝนจะแปะไว้ให้ที่คลิป ขั้นตอนแรกนะคะ ตอกไข่ก่อนค่ะ ตอกทีละฟองแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นไข่เป็ดค่ะ เพราะว่าไข่แดงนั้นจะมีความเยิ้มๆแล้วก็เนื้อแน่นดีมากๆเลยอ่ะขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะหรือตั้งหม้อใส่น้ำกะทิลงไป วันนี้แม่ฝนใช้เป็นกะทิพาสเจอร์ไรซ์แบบสำเร็จรูปนะคะ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยพริกแกงใต้ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกแกงใต้จะมีความหอมแล้วก็รสชาติจัดจ้าน สีสวยอีกด้วยนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆเคี่ยวให้น้ำกะทิแตกมัน แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย รสชาติปรับรสได้ตามความชอบเลยนะคะ แล้วค่อยๆเคี่ยวด้วยไฟอ่อนต่อไปค่ะ ชิมรสชาติถ้าอร่อยถูกใจแล้ว ขั้นตอนต่อไปใส่ไข่ลงไป ค่อยๆเทลงไปทีละฟองนะคะทุกคน แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีไข่เป็ดแบบนี้ใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้ค่ะ แต่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ไข่แดงเยิ้มๆ แม่ฝนก็จะใช้ไฟอ่อนค่อยๆตุ๋นไข่นะคะ ให้ไข่สุกนอกแล้วก็แดงเยิ้มๆข้างในนั่นเอง ค่อยๆเกลี่ยน้ำแกงให้ท่วมไข่ค่ะ จะได้สุกไวๆ ผ่านไปประมาณเจ็ดนาทีแล้วทุกคนค่ะ ตอนนี้ไข่เริ่มสุกแล้วค่ะ ถ้าไม่แน่ใจก็ค่อยๆใช้ช้อนนะคะ ตะล่อมแบบนี้จะได้รู้ว่าไข่สุกประมาณไหนนะคะ ความสุกของไข่ขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะ ช่วงระหว่างรอนะคะ เราก็จะมาเตรียมข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ผักสดๆค่ะ ทานกับแตงกวาแล้วก็สตอเข้ากันมากๆ ตอนนี้แกงเผ็ดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย ค่อยๆตักทุกคนดูไข่นะคะ มีความแน่นแล้วก็เยิ้มข้างใน แล้วดูจากสีไข่แดงสวยมากๆเลยค่ะทุกคนอ่ะพอเสร็จแล้วนะคะ แม่ฝนอยากจะบอกว่าตอนนี้แอบกลืนน้ำลายค่ะ เพราะว่ากลิ่นหอมมากๆเลย ตกแต่งหน้าด้วยพริกสดซอยตามด้วยใบมะกรูดซอย แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ความหอมแล้วก็ความเผ็ดใส่ลงไปในน้ำแกงได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครที่ทานอาหารไม่ค่อยได้หรือว่าเบื่ออาหารลองทำเมนูนี้ดูนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ฝนขอตัวไปทานข้าวก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย